ชินจัง avatarworld ตอนเสือขี้ขลาดกับคางคกขี้โม้ เฮ้ยวันหยุดทั้งทีก็วันนี้มันเป็นวันพ่อเฮ้ยจะว่าไปนะฉัน น่าเหงาจังเลยเดี๋ยวเราชวนเพื่อนมาปาร์ตี้ที่บ้านด้วยดีกว่าอะตืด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 โอ้สวัสดีทุกคนอ๋อคือว่านะฉันน่ะจะชวนพวกนายมาปาร์ตี้หน่อยนะแล้วเราเดี๋ยวเราน่ะเอาของเล่นมาหนึ่งชิ้นก็แล้วกันนะแล้วก็พวกขนมหวานอีกหนึ่งด้วยนะโอเคแค่นี้แหละ bye bye เพื่อนโอเคเดี๋ยวเจอกันที่สวนหลังบ้านฉันนะอ๋ออะไรชินจังหวัดดี อ๋อจะไปงานปาร์ตี้ที่สวนหลังบ้านชินจังที่เปิดใหม่อะเหรอโอเคได้ฉันกำลังอยากจะไปพอดีเลยอะงั้นเดี๋ยวฉันไปนะ bye bye เพื่อนเดี๋ยวฉันชวนมาซาโอคุงโบจังเนี่ยได้จำไม่ได้สิเออไม่ใช่สิคราวนี้ฉันนายก็อยู่นี่นี่นาโหแล้วชวนโบจังคือใครอะเฮ้องั้นฉันขอไปก่อนนะ bye bye เพื่อนนี่จะว่าไปนะชินจังอ่ะจะไปงานปาร์ตี้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวฉันน่ะจะเอาของไปบ้างอ่ะว่าแต่นะชินจังเอาอะไรไปเหรอคือว่านะชินจังบอกว่าให้เอาของเล่นไปนะหรือไม่ก็สัตว์เลี้ยงแล้วก็เอาพวกขนมไปอ่ะโอ้อย่างนั้นงานถนัดเลยนะเนี่ยอย่างนั้นฉันเอาหมาตัวนี้ไปก็แล้วกันนะเดี๋ยวต่อไปฉันจะไปเอาขนมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเอาขนมกินเลยละกันนะ ลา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  อันนี้ก็สวยดีนะเนี่ยโอ้จะว่าไปมีอายแชโดว์ด้วยว้าวสวยใช่ไหมเลยแม่คะหนูได้ยินมาว่านะชินจังจัดสวนหลังบ้านด้วยค่ะหนูขอไปได้ไหมได้เลยจ้าอย่ากลับค่ำนะแม่เป็นห่วง โอเคได้เลยค่ะแม่เดี๋ยวหนูไปเตรียมของละคะแต่ว่าไปนะชินจังให้เอาของมาใช่ไหมหุยจะว่าไปที่คาดผมลูกกบน่ารักชะมัดเลยเดี๋ยวเอาไปด้วยดีกว่านะต่อไปชินจังบอกว่าให้ไปหาขนมโอเคเดี๋ยวไปหาขนมด้วยดีกว่า จะว่าไปนะครับผมยาวแล้วด้วยตัดให้ผมหน่อยได้ไหมครับโอเคได้เลยนี่คราวนี้ก็จะได้มีทรงผมหล่อๆมาตัดแล้วอ่ะโอ้โหช่วยช่วยเดี๋ยวตัดผมเสร็จเลยโอเคครับทรงผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเหรอครับโอ้ขอบคุณนะครับโอเคเสร็จเรียบร้อยแต่ว่าไปนะชินโนสุเกะบอกว่าให้เตรียมของไปใช่ไหมเดี๋ยวไปเตรียมอยู่ที่บ้านเลยแล้วกันนะว่าเอาอะไรไปดีจะว่าไปนะผมมีงานก่อนนี่ทุกคนผมจะสอนว่านะเฮ้ยทำไมผมได้เงินเยอะจังเลยก็คือรูปตรงนี้นะคะทุกคนมันจะมีของที่คุณลูกค้าสั่งอยู่นะให้ใส่เอาไว้เครื่องนี้เลยตอนนี้ผมทำใกล้เสร็จแล้วนะคะฝาแฝดทุกคนถ้าแฟนๆเนี่ยอยากจะ มาทำนะแล้วก็ได้ของไปนะก็อย่าลืมทำเหมือนผมด้วยนะคะได้เงินเดือนล้วนเลยนี่เลยใส่อันสุดท้ายโอเคเสร็จแล้วไหนลองก่อนสิชูเวฟโอ้ได้เงินอีกแล้วอ่ะว้าวดีจังเลยนะเดี๋ยวเรานะเอาของไปด้วยดีกว่าอันนี้งานสุดท้ายแล้วชูเวฟใส่เนื้อ ใส่ไก่ลงไป ต่อมาใส่พริกหยวกพริกหยวกอยู่ไหนนะเจอแล้วโอเคเสร็จเรียบร้อยดีจังเลยได้เงินเดือนอีกแล้วอ่ะโอเคเสร็จเรียบร้อยคราวนี้เงินเดือนฉันพอแล้วแหละเอาอะไรไปดิฉันว่านะฉันอยากเอาเป็นพวกนี้ไปเลยดีกว่าโอเคไปบ้านชินจังกันเลยของกินพร้อมแล้วเฮ้ยดูเหมือนว่ามีนมด้วยนะเนี่ยงั้นเอานมไปเลยโอ้โหดีจังโอ้ thank you very much ทุกคนที่มาหาฉันนะนี่เลยนี่ก็คือสวนใหม่ที่ฉันนะเพิ่งจัดมาเมื่อวานนี้เองนะมีอะไรงงไหมเดี๋ยวฉันจะแนะนำให้ดู ว้าสุดยอดจังเลยอิจฉาชินจังจังเลยยังมีสวนด้วย ว้าดีใจจังเลยอ่ะว้าดีจังโอ้ดูดีสวยชะมัดเลยอ่ะทุกคนโอ้จริงด้วยดูดีมีสระน้ำด้วยอ่ะนี่เรามาปาร์ตี้กันเถอะนะนี่เลยฉันมีที่คาดผมใหม่ด้วยและดูที่เป็นรูปกบเลยให้เหมาะกับชินจังสุดๆเอ๊ะจะว่าไปทุกคนเอาอะไรมั่งอ่ะอ๋อเนเน่เอาที่คาดผมมาอ๋อส่วนฉันอ่ะเอาไอติมมาอ๋อส่วนฉันนะก็เอาเป็นนมรสช็อกโกแลตแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นซูชินั่นเนี่ยฉันจะมาทำซูชิอ่ะอ๋อส่วนฉันน่ะเอาน้องหมาของฉันมาน่าชื่อว่าน้องทาโร่นะดูดินะรักปะล่ะโอ้ยทุกคนอ่ะเอาของมา perfect มากเลยนะเนี่ยป้าเดี๋ยวเรามาจัดปาร์ตี้กันเลยเย้ปาร์ตี้ฮ่าได้เวลาทำซูชิซะทีเดี๋ยวใส่ซอสมากุโร่ไปก่อนแล้วก็ใส่น้ำยาล้างห้องน้ำนี้วิธีทำซูชิเอาเนื้อมากุโร่ที่จิ้มแจ่วมาแล้วไหนก็ลองซิมดูดิอร่อยเอามาผสมกันกับข้าวชูเวฟโอ้ได้ซูชิมาแล้วเป็นซูชิมากุโร่นะคะทุกคนโอ้น่าอร่อยใช่ไหมเนี่ยยำยำ ฉันว่านะเดี๋ยวเอามาให้เพื่อนๆดีกว่านะนี่ทุกคนฉันเอามาแล้วอะซูชิอ่ะซูชินั่นเหรออร่อยมากแต่ฉันไม่กินนะเพราะฉันแพ้ซูชินะเน่เน่ก็แพ้เหมือนกันนะเน่เน่ขอนอนก่อน ส่วนฉันเหรอซูชิน่าอร่อยจังเลยงั้นฉันขอกินนะโบจังโอเคได้เลยนี่เลยนะซูชิของชอบนี่เดี๋ยวใส่แว่นตาให้น้องหมาก่อนกินเลย อร่อยชะมัดอ๋อจะว่าไปนะเดี๋ยวฉันกินอันนี้ก่อนดีกว่ายำยำยำอ๋อจะว่าไปนะทุกคนฉันมีอะไรจะมาบอกมันมีแตงโมด้วยนะฮ่าแตงโมอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวไปดูสวนหลังบ้านสิโอ้โหแตงโมมาเริ่มเลยทุกคนคือว่าหลังบ้านชินจังมีแตงโมด้วยมากินไหม ฮะแตงโมอย่างนั้นเหรอกินเลยยมฮะแตงโมเหรอว้าวน่ากินจังเลย เนเน่ชอบแตงโมกินด้วยแหมน่ารักจังอะแตงโมลูกเบ้อเริ่มเลยอะชืบอะชืบอะชืบกดกดกดโอเคเสร็จเรียบร้อยกินดีกว่า ปาเมล็ดแตงโมใส่มาซาโอโคอย่าปาเมล็ดแตงโมใส่ฉันดิฉันเจ็บไปหมดแล้วนะโหเจ้าหัวเข้าปั้นน่ะน้ำอร่อยจังเลยย้ำย้ำย้ำอร่อยนี่ชินจังเนเน่อยากปลูกแตงโมมันปลูกได้ไหมอ่ะโอเคปลูกได้เพื่อนเดี๋ยวกินแตงโมให้หมดเลยย้ำย้ำย้ำอยากปลูกแตงโมจังเลยปลูกตรงนี้เลยละกันช่วยใส่เมล็ดเข้าไป นี่เลยรดน้ำรดน้ำช่วยชืบชืบชืบโอ้โหดอกออกมาแล้วชืบ ชับ รดน้ำต้นไม้สิโอ้โหดีจังเลยเนเน่ทำได้แล้วทีนี้เราก็ได้ลูกแตงโมเบิ่มเลยชูเอฟกดแตงโมกดแตงโมออกมาชับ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 น่าอร่อยยำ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 อร่อยเหมาะสำหรับเนเน่สุดๆเลยหวานหวานฮ่าดีใจจังเลยปาร์ตี้เสร็จแล้วก็นอนต่อไปกระหอกฟี่จะว่าไปน่าเบื่อชะมัดเลยทำอะไรดิเฮ้ยทุกคนฉันว่าฉันมีนิทานมาเล่าให้ฟังด้วยอ่ะฮะนิทานอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยสิเฮ้จะว่าไปฉันจำไม่ได้แล้วอ่ะโอ้นิทานอย่างนั้นเหรองั้นฉันขอเล่าแล้วกันนะเอานิทานอะไรดีนะอ๋อฉันนึกออกแล้วฉันเพิ่งดูมาสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้นะตอนฉันแต่งบ้านนะนิทานที่ฉันจะเล่าก็คือเรื่องเจ้าเสือขี้ขลาดกับเจ้ากบจอมขี้โม้นะทุกคนรู้หรือเปล่าอ่ะเฮ้ยฉันอยากฟังฉันอยากฟังฉันก็อยากฟังด้วยอยากฟังเนเน่อยากฟังด้วยเฮ้ยฉันก็อยากฟังด้วยชินจังเล่าให้เลยโอเคถ้าทุกคนอยากฟังแล้วเดี๋ยวฉันจะเล่าให้เลยกาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเจ้าคางคกตัวหนึ่งเขาได้นอนอยู่ใต้ท่อนซุงขนาดใหญ่แล้วพอเจ้าเสือเดินมาเห็นเข้าก็เลยถามเจ้าคางคกเฮ้ยเจ้าคางคกมึงมานอนทำอะไรที่นี่แล้วเจ้าคางคกได้ยินก็บอกเขาว่านะอ๋อช่วงนี้อากาศมันหนาวหนาวอะกูก็เลยมานอนแบกท่อนซุงเล่น <laughs> ชินโนซูเกะตลกจังเลยน่ากบที่ไหนจะไปแบกท่อนซุงได้แล้ว <laughs> แล้วเจ้าคางคกก็ได้บอกเจ้าเสือไปว่าเฮ้ยถ้ามึงแน่จริงนะก็มาแข่งว่ายน้ำข้ามแม่น้ำไม่ล่ะ เฮ้ยคำถามนี้ง่ายๆแค่นี้เองนะฉันว่าเจ้าเสือนะชนะเจ้ากบอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเจ้ากบว่ายน้ำได้กระติดเดียวแต่เจ้าเสือตัวใหญ่กว่าว่ายน้ำเร็วอยู่แล้วพอเสือกระโดดปุ๊บเจ้าคางคกก็งับหางเสือแล้วเจ้าเสือก็ได้เหวี่ยงคางคกไปตกอีกฝั่งของแม่น้ำพอเจ้าเสือว่ายน้ำข้ามปุ๊บก็เห็นว่าเจ้าคางคกมาถึงก่อนแล้วแต่โชคร้ายก็คือเจ้าคางคกไปตกอยู่โขดหิน จนทำให้ปากแตกเลือดแดงเต็มปากพอเจ้าเสือเห็นคางคกปุ๊บก็เลยถามว่าเฮ้ย เองมาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่เจ้าคางคกก็ได้ตอบไปว่าอ๋อกูมาถึงตั้งนานแล้วล่ะกูนั่งกินแพะสองตัวไปหมดตั้งนานแล้วแล้วมึงอ่ะมาเพิ่งมาถึงเองเหรอเจ้าเสือฮ่า ตลกจังเลยไม่น่าล่ะถึงเจ้าคางคกเลือดเต็มปากเพราะว่ามันเนี่ยมันไปกินแพะสองตัวหมดเกลี้ยงเลยจนเลือดเต็มปากเลยแล้วเจ้าเสือก็ได้บอกเจ้าคางคกไปว่าเฮ้ยมึงอะเป็นแค่คางคกมึงจะไปกินแพะสองตัวหมดได้ยังไงมึงตัวเล็กแค่ขี้หมาเองแล้วเจ้าคางคกก็ได้ตอบเสือไปว่าเฮ้ยอย่าว่าแต่แพะสองตัวเลยน่ะเสือนากูก็ยังสวบหมดเลยแล้วเจ้าเสือตกใจก็เลยรีบวิ่งหนีแล้วพอเจ้าเสือวิ่งหนีไปปุ๊บก็ได้ไปเจอเจ้าลิงแล้วเจ้าเสือก็ได้เล่าทุกอย่างให้เจ้าลิงฟังแล้วพอเจ้าลิงก็ได้บอกกับเจ้าเสือไปว่าเฮ้ยเจ้าเสือมึงโดนคางคกหลอกแล้วเจ้าลิงก็บอกเจ้าเสือไปว่าเฮ้ยถ้ามึงไม่เชื่อก็ไปพิสูจน์ด้วยกันแล้วเจ้าเสือก็เลยบอกว่าเฮ้ยกูไม่ไปหรอกนะกูกลัวโดนคางคกกินเจ้าลิงก็บอกว่าเอาหางมาติดกันก็ได้จะไม่ได้ไม่มีใครหนีหลังจากนั้นเจ้าลิงก็ได้เอาหางของตนเองมามัดกับหางของเสือเพื่อจะไม่ได้มีใคร นาหนีกันแล้วก็ไปหาเจ้าคางคกแล้วหลังจากนั้นเจ้าลิงก็ได้ขึ้นมาอยู่บนหลังเสือแล้วก็เดินไปหาเจ้าคางคกแล้วเจ้าคางคกก็นั่งอยู่ที่เดิมเพราะว่าจุกไปไหนไม่ได้แล้วพอเจ้าคางคกเห็นเจ้าเสือกับเจ้าลิงมาแล้วก็รู้เลยว่าเจ้าลิงได้บอกความจริงกับเจ้าเสือไปแล้วแล้วเจ้าคางคกก็ได้รีบชิงถามเจ้าลิง แล้วเจ้าคางคกถามเจ้าลิงว่าอะไรฉันจะตลกหมดแล้วเนี่ยลิงพ่อแกติดพนันแพ้ฉันอยู่10ตัวมึงจะรอเสือตัวเดียวมาให้กูกินอย่างนั้นเหรอเจ้าเสือตกใจคิดว่าลิงหลอกตัวเองมาให้คางคกกินเสือก็เลยวิ่งหนีจนป่าลาดไปเลยแล้วพอวิ่งหนีไปวิ่งหนีมาลากลิงไปด้วยหัวลิงฟาดต้นไม้ปื้อป้าปื้อป้าไปตลอดเว้ยแล้วจนทำให้หัวลิงอ๋อโนหัวลิงหลุดเลย <laughs> ฮ่าตลกอ่ะเอ๊ะจะว่าไปนะแล้วเกิดเหตุการณ์อะไรต่อหรอแล้วพอวิ่งไปสักพักเจ้าเสือหยุดแล้วก็หันกลับมาดูเห็นแต่เจ้าลิงหัวขาดเจ้าเสือเห็นลิงหัวขาดปุ๊บก็เลยตกใจ แล้วอุทานว่า โอ้ยกูวิ่งเร็วขนาดนี้เจ้าคางคกก็ยังเอาหัวลิงไปกินอีกได้ยังไงวะ ฮ่าฮ่าตลกจังเลยชินจังโอ้โหเล่าดีชะมัดเลยอะฮ่าฮ่าฮ่าฉันขำจนจะแสบท้องไปหมดแล้ว โอ้เจ้าคางคกอะขี้โม้แบบฉลาดอีกอะฮะตลกอะเล่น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 ลาเด็กๆอยู่นี่นี่เด็กๆจ้าตอนนี้5 โมงเย็นแล้วนะรีบๆกลับบ้านนะจ๊ะโอเคได้เลยค่ะโอ้โหเอเด็กพวกนี้ตลกอะไรกันนะไม่รู้หรอกมั้ยฉันว่านะเดี๋ยวไปทำข้าวเย็นให้ชินโนสุเกะดีกว่า bye bye จ้า <laughs> ตลกจังเลยอบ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 เอ๊ะเสียงอะไรอ่ะเออฉันไม่รู้หรอกว่าเสียงอะไรมาจากแถวไหนนะอบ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 ไฮ เดี๋ยวนะโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยนั่นมันเจ้าคางคกนี่เฮ้ยดีจังเลยเนี่ยบ้านชินจังเลี้ยงคางคกไว้ใช่ไหมเฮ้ยพวกนายเนี่ยนะไม่ฉลาดเอาซะเลยดูดิมองไปมันมีเจ้ากบจังหากแล้วอันนี้มันเจ้ากบนะเฟ้ยฮะอะไรนะเฮ้ยอย่าบอกนะว่าตัวนี้มันกบอย่างนั้นเหรอเอ้ยแล้วฉันพูดอะไรมาเนี่ยตายแล้วอ่ะฮ่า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 มาซะออกคงเอ้ยโง่จริงๆเลยนะตัวนี้มันกบต่างหากแล้วเอาอย่างไงกันล่ะเนี่ย